สวัสดีค่ะทุกคน นี่ไม่ใช่บ้านคนนะคะ บ้านเป็ด <laughs> โอ้ย คนสวีเดนเขาก็ช่างทำเนาะ เคยเห็นนะคะเนี่ย ครั้งแรกเลยค่ะ <laughs> อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาเรียก โนรฮัมนะคะ Luleå สวีเดนค่ะ ก็เป็นสถานที่หนึ่งดูเป็ดเหมือนกันนะคะ น่าจะใช่นะคะ โอ้ ขับรถผ่านนะคะ เห็นบ้านหลังนี้นะคะ บ้านเป็ด <laughs> ประมาณนั้น <laughs> ดูนะคะ โอ้ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะนี่ อ้าว ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ เรามาชมไปด้วยกันนะคะ ครั้งแรก ไม่เคยเดินมาเลยนะคะ มาอยู่ 20 ปีนะคะ โอ้โห เพิ่งรู้นะคะเนี่ย <laughs> ก็เห็นนะคะ แต่ไม่คิดว่าเขามีทางเดินแบบนี้นะคะ <laughs> ดูบ้านเป็ด นอนพักผ่อนกันนะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้ อ๋อ มาสุดแค่ตรงนี้เองนะคะ มาได้แค่ตรงนี้ หรือเขาเพิ่งทำหรือเปล่าคะเนี่ย เมื่อก่อนไม่มีนะคะ หรือเราไม่ได้สังเกต เมื่อตอน ถ้าเมื่อตอนแสงเหนือนะคะ จะสวยมากตรงนี้นะคะ นี่ก็นกอีกนะคะ <laughs> นกนางนวล เมื่อกี้เสียงร้องจิ๊กจักเลยค่ะ จะบินไปไหนเนาะพวกคุณ จะมานี่เหรอ <laughs> ไปหาอาหารนะคะ Luleå สวีเดนนะคะ ตรงนั้นเป็ดน้ำก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ นกเป็ดน้ำ มีอยู่หลายตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูดอกไม้กันนะคะ อันนี้ก็เป็ด อันนี้ก็ดอกไม้ ธรรมชาติ อากาศอยู่ที่ 18 องศานะคะ ดูจากสเต็ป ดูจากโปรแกรมเมื่อกี้นี้นะคะ ปีนี้อะไรๆ ก็ค่อนข้างจะ ดอกไม้ก็จะสีเหลืองนะคะ <laughs> ดอกดูสิคะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกมา ทางอำเภอเขามาปลูกนะคะ ดอกไม้ โอ้โห ดูน้ำจะจมน้ำตายแน่เลยค่ะ ดอกดาวเรืองดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ดอกใหญ่มาก ดูสิ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่กว่ามือเราอีก ตรงนี้เขาก็จะเดิน ตอนแรกก็จะมาดู คิดว่าเขาฉลองหน้าร้อนกันนะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นที่ดูนกนะคะ ที่ดูนก สวนดอก อ๋อ ไอตัวนี้ ตัวนี้ที่เห็นสวยๆ ดูเป็ดเขา ดูเป็ดเขาพักผ่อนนะคะ ดูเป็ด โอ๊ย เมื่อกี้ บ้านเป็ด บ้านเป็ด อ๋อ มีที่พักผ่อนหย่อนใจด้วย <laughs> น่ารักสุดๆ